各位同学大家好 สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่วิธีการเขียนอักษรจีนในหนังสือบทเรียน hanyujiaocheng บทที่ 3 นะครับ 第三课 นะครับ โอเค เรามาดูกันเลยนะครับ ตัวที่ 1 อ่านว่า เลี่ยวนะครับ หมายถึง 6 นะครับ วิธีการเขียนไม่ยากครับ 一二三四 一二三四 โอเค สองครั้งน่าจะพอแล้วเนาะ ตัวที่ 2 ครับ อ่านว่า 七 一二 一二 โอเค ตัวที่ 3 九 一二 一二 ต่อไป 学 一二三四五六七八 一二三四五六七八 อักษรตัวเต็มเนาะ 繁体字 好 一二三四五六七八九十11 12 13 14 15 16 นะครับ อ่านว่า 学 เหมือนกัน หมายถึงเรียนนะครับ อักษรตัวเต็ม ต่อไป 去 一二三四五 一二三四五 去 หมายถึงไปนะครับ ต่อไป 北 一二三四五一、二、三、四、五 ให้เขียนตัวนี้ก่อนนะ ให้เขียนขวางก่อนนะ เมื่อกี้เขียนผิด 一、二、三、四、五 แต่บางคนเขียนอีกแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะเขียนให้ดูเนาะ ตัวเต็มเขาจะเขียนแบบนี้ 一、二、三、四 แล้วก็ 五 เนาะ โอเค ก็เรียนรู้กันไป ต่อไป เมื่อกี้อ่านว่าเป่ย เป่ยหมายถึงทิศเหนือนะครับ ต่อไปจิงหมายถึงเมืองหลวง หรือว่านคร มหานครนะครับ 一、二、三、四、五 แบนๆหน่อยนะ 六、七、八 一、二、三、四、五、六、七、八 โอเค ต่อไป 对 หมายถึงถูกต้องนะครับ yes 一、二、三、四、五 一、二、三、四、五 มาดูอักษรตัวเต็มนะครับ 繁体字 一、二、三、四、五、六、七、八、九、10、11、12、13、14 นะครับ เขียนไม่ค่อยสวยเนาะ <laughs> ก็ขออภัยด้วยนะครับ ต่อไป 明 หมายถึงสว่าง 一、二、三、四、五、六、七、八 一、二、三、四、五、六、七、八 ต่อไป 天 หมายถึงท้องฟ้า แต่ถ้า明天เนี่ย สองตัวนี้บวกกันหมายถึงพรุ่งนี้นะครับ 天 一、二、三、四 ลากตรงๆนะ 一二三四 ขีดที่ 4 ต้องลากตรงๆนะ อย่างอ บางคนเขียนงอแบบนี้ไม่ได้ บางคนเขียนอันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้ผิดไม่ได้นะครับ ตึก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  ต่อไป 好见 นะครับ พบกัน 一二三四一二三四 นะตัวเต็มนะครับ 繁体字 เราจะได้รู้ทั้งสองอย่างเนาะ รู้เขารู้เรา รบ 100 ครั้ง ชนะ 100 ครั้ง รู้ไว้ใช่ว่านะครับ 一二三四五六七 นะครับ อ่านว่าเจียนเหมือนกัน ต่อไป 银 ธนาคารนะครับ 银แปลว่าทอง หรือว่าไม่ใช่ทอง แปลว่าเงิน เงินนะครับ 一二三四五六七八九十11一二三四五六七八九十11 นะ ต่อมาดูอักษรตัวเต็มนะครับ 繁体字一二三四五六七八九十11 12 13 14 นะครับ 银 ต่อไป 行一二三四五六一二三四五六一二三四五六 โอเค จบไปแล้วกับอักษรจีนบทที่ 3 นะครับ เราพบกันใหม่นะครับในคลิปต่อไป 好，再见。